หกร้อย สองห้าหนึ่ง สองสี่ สองสองหก สี่ศูนย์แปด และ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ให้ผลผลิตต่อไร่ยังไง เพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจปลูกยางนะครับ เราจะเลือกสายพันธุ์ไหนดีนะครับ อันดับแรกครับสายพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย นะครับ อันนี้นะครับให้ผลผลิตอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะครับ อ่า หกร้อย นะครับ ไม่ค่อยต้านทานโรคใบร่วงเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับเป็น อ่า ยางที่ออกไม่เยอะแล้วครับ แต่ว่าออกสม่ำเสมอนะครับ และพันธุ์ที่สองครับคือ อาร์ อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่ง ครับ สองห้าหนึ่ง ครับ เป็นยางพาราสายพันธุ์ที่ให้น้ำยางสูงนะครับ ให้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะครับ ซึ่งมากกว่า อ่า หกร้อย อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้นะครับยางพาราสายพันธุ์ สองห้าหนึ่ง นะครับ เหมาะกับพื้นที่ที่ดินร่วนนะครับ ดินร่วนนะครับ หน้าดินตื้นนะครับ อ่า หากินเก่งนะครับ ทรงพุ่มนะครับ สองห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ อาหารต้องอุดมสมบูรณ์เพียงพอนะครับ ถ้าอาหารไม่อุดมสมบูรณ์ไม่เพียงพอนะครับ เป็นพื้นที่แล้งนะครับ ไม่เหมาะนะครับ มันจะทำให้เป็นยางเปลือกแห้งหน้าตายง่ายนะครับ และต่อมาครับพันธุ์ที่สามครับ พันธุ์ บี พี เอ็ม สองสี่ ครับ อันนี้นะครับให้ผลผลิตอยู่ที่ไร่ละ สามร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับเปลือกหนานะครับ ต่อมาครับอย่างที่สี่ต่อมาครับคือ สี่ศูนย์แปด ครับ หรือว่ายางพาราสายพันธุ์ อ่า เฉลิมพระเกียรตินะครับ ยางพาราสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นยางพาราสายพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ให้ผลผลิตอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับ อาร์ อาร์ ไอ ที สองสองหก ครับ อันนี้นะครับให้ผลผลิตสูงครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ สองสองหก นะครับ เปลือกหนาเหมือนกันครับ ต่อมาครับอย่างสุดท้ายนะครับ ที่กยทแนะนำอยู่ในณขณะนี้นะครับ คือยางพาราสายพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ ให้ผลผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะครับ ต้านทานโรคได้ดีนะครับ สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ทุกสภาพดินในประเทศไทยนะครับ และนี่ก็คือผลสรุปนะครับว่ายางพาราที่กยทแนะนำแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับ ให้ผลผลิตต่างกันยังไงนะครับ เพื่อนๆจะปลูกยางนะครับ ให้เลือกตามสายพันธุ์นี้ได้เลยครับ